แนวทางแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมขณะนี้ก็กำลังมีการประชุมในเวทีระดับโลก COP27 ที่จัดขึ้นที่ประเทศอียิปต์ปีนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของปีนี้ที่กำลังเดินหน้าไปนะคะขณะที่ทางไทยก็ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นตัวแทนของประเทศไทยนำคณะไปร่วมประชุม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วทางนายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้ให้คำมั่นต่อที่ประชุมเรื่องเป้าหมายของไทยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการเป็นความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายทั้งระยะกลางและระยะยาวของประเทศไทยปีนี้ในการขึ้นเวทีเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของประเทศไทยก็ต้องเตรียมไประบุนะคะว่าไทยคืบหน้าไปแล้วอย่างไรในการเดินหน้าตามเป้าหมายที่ได้ให้คำมั่นไว้ต่อที่ประชุม COP ในปีที่แล้วค่ะดิฉันสอบถามจากท่านรัฐมนตรีถึงการเตรียมตัวและการอธิบายถึงการเดินหน้าของไทยในช่วง 365 วันที่ผ่านมาเพื่อรับมือกับปัญหาโลกร้อนค่ะ
จากนี้ไปจนถึงปี 2065 นะครับจนถึงปี 2050 เรามี plan จะทำอะไรบ้าง ซึ่งแผนตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแผนระยะยาวในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับต่ำนะครับภาษาอังกฤษเขาตัวย่อ LTLEDS นะครับ Long Term Low Greenhouse Gas Emission Development Strategy คือจากนี้ไปเนี่ยปีนี้ปี 2022 เนี่ยไปจนถึงปี 30 เนี่ยนะครับเราต้องเสนอแผนอีกแผนให้เขาดูด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่า
8 ปีข้างหน้าเนี่ยนะ
ใช่เขาเรียกว่าแผน NDC คือ Nationally Determined Contribution คือการมีส่วนร่วมของประเทศนะครับว่าระยะสั้นของเราเนี่ยภายในปี 30 เนี่ยเราจะลดได้อย่างไร ซึ่งแผนที่เราจะนำไปเสนอนี้เนี่ยเราบอกว่าเราจะลดให้ได้ 40% นะครับจากสถานการณ์ปกติในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่อง climate change มันจะมีอยู่ 2 มิติ มิติแรกเรื่อง mitigation คือการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งก็จะสอดคล้องกับแผนที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่อง adaptation adaptation คือการปรับตัวให้อยู่กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ อย่างเช่น ประเทศไทยเจอน้ำท่วม เจอน้ำแล้งนะครับ พี่น้องทั้งเกษตรกร พี่น้องในเมืองในชนบทนั้นเนี่ยหรือแม้แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางนะครับ มีผลกระทบอย่างไรแล้วเราวางแผนจะทำอย่างไรบ้างนะครับ แผนที่ทางรัฐบาลได้เตรียมไว้จะรองรับการดูแลพี่น้องประชาชนจะเป็นอย่างไรนะครับ adaptation plan การให้อยู่กับสภาพการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเราจะทำอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่ 2 ที่เราจะไปนำเสนอ
แล้วเป้าหมายของไทยก็คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดให้ได้มากที่สุดตั้งเป้า
ถูกต้องครับ
40% ที่ว่าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะต้องทำยังไงคะ
วันนี้ในส่วนของประเทศไทยเราเองนะครับ ทางกระทรวงเรากำลังผลักดัน ร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศอยู่ ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันจะพูดถึงการ เฝ้ามอนิเตอร์นะครับว่าในแต่ละส่วนของประเทศไทยภาคธุรกิจเอ่ยเอกชนเอ่ยเนี่ย มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าเรามี carbon footprint อยู่เท่าไหร่นะครับและในอนาคตอันใกล้เราก็จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้ออกมา วันนี้เองอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลย ยุโรปมีแล้ว ยุโรปนั้นมีกำแพงภาษีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมขึ้นมาแล้ว เขาเรียกว่า CBAM CBAM ย่อมาจาก Carbon Border Adjustment Mechanism คือถ้าหากว่าเราส่งสินค้าอะไรไปยุโรปนะครับ ถ้าฉลากคาร์บอนของสินค้าเราเนี่ย มันบอกว่าเรามี carbon footprint เกินกว่าปริมาณที่เขากำหนดเนี่ยเขาปรับภาษีของเราแพงขึ้นไปอีก ก็เป็นกำแพงภาษี วันนี้เนี่ยมาตรการภาษีของยุโรปอันนี้เขาคุมสินค้าอยู่ 5 ชนิด มีเหล็กและเหล็กกล้า มีอลูมิเนียม มีปูนซีเมนต์ มีปุ๋ย แล้วก็มีพลังงานก็คือไฟฟ้า สิ่งที่ 6กำลังพิจารณากันอยู่คือเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ชิ้นส่วนของรถยนต์นะครับอันนี้ถ้าใครจะส่งสินค้า 6 ชนิด 5 หรือ 6 ชนิดนี้เข้ายุโรป ท่านต้องไปดูก่อนแล้วว่า carbon footprint คุณเท่าไหร่ กติกานี้กฎนี้จะเริ่มทดลองใช้ปีหน้าปี 66 แล้วจะบังคับใช้ปี 69 นะครับ ลองคิดดูว่าถ้าหากว่าเขาขยายจากไอ้ 4-5 ตัวนี้ ไปครอบคลุมสาขาอื่นอีกเช่น ภาคการเกษตรขึ้นมาเนี่ย ประเทศไทยเราจะปรับตัวกันอย่างไร
มีการศึกษาจาก Greenpeace ที่ดูแผนการทำงานของไทยในเรื่องของการสู้กับปัญหาโลกร้อน ก็มีข้อเสนอว่าดูเหมือนไทยจะไปเน้นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเกินไป
เราต้องให้ภาคธุรกิจเนี่ยเขาลดให้ได้มากที่สุด เพราะเขาคือภาคที่ปล่อยมากที่สุด ถ้าเราไม่ช่วยเขานะครับ เราเพียงแต่บอกว่ามานั่งบอกว่าคุณปล่อยแล้วคุณต้องลดนะ แล้วถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ขึ้นมา ถามว่าใครเดือดร้อน ไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจนะครับ รัฐบาลก็เดือดร้อน พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อน ดังนั้นวันนี้ผมคิดว่ามันเป็นการไม่ยุติธรรม ถ้าจะบอกว่าเราช่วยใครมากเกินไป ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลหรือเรากำลังช่วยประเทศไทยกำลังช่วยโลกใบนี้ กลุ่มคนไหนที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือ อย่างเช่นพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ การที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือว่าสถานการณ์ใหม่ๆ นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองก็จะต้องรับมือ เพราะมิฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องจ่ายค่าชดเชย น้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำท่วม น้ำแล้งอย่างนี้เนี่ยต่อไปอีกกี่ปี ดังนั้นการที่เราสนับสนุนภาคธุรกิจเนี่ยให้เพิ่มศักยภาพของเขาในการที่เขาจะสามารถไปลดนะครับปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้นเนี่ยเพราะว่าพี่น้องประชาชน1คนนะครับพี่น้องเกษตรกร1ครอบครัวกับธุรกิจ1ธุรกิจระดับขนาดใหญ่เนี่ยผมคิดว่า carbon footprint เนี่ยมันต่างกันอย่างมหาศาล
มีความเป็นห่วงอีกว่าพอเร่งกันมากๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่นโยบายแบบฟอกเขียว ก็คือดูเหมือนจะดีช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในฉากหน้า แต่ว่าเบื้องหลังอาจจะไม่ได้ทำกันจริงๆ
การที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ไปสู่สถานะของ low carbon นั้นเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นถ้าหากไม่มีอะไรมาเป็น incentive เนี่ยผมเรียนตรงๆครับไม่มีใครเขาร่วมด้วยหรอก ใครก็แล้วแต่ผมกล้าท้าเลย ช่วงที่ผ่านมาถ้าไม่มี money incentive หรือว่ามีเงินเข้ามาเนี่ยจะทำได้สักขนาดไหน วันนี้ภาคเอกชนเนี่ยนะครับหลายต่อหลายบริษัทเลย แสดงความสนใจเข้ามาว่าต้องการจะมาปลูกป่า ต้องการจะมาเพิ่มพื้นที่สีเขียวเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยผมถามว่าเมื่อก่อนภาคเอกชนเนี่ย เวลาเขาปลูกป่าหรือไม่ว่าจะเป็นป่าบกหรือป่าชายเลน หรือทำอะไรที่มันดีต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาทำกันเป็น CSR Corporate Social Responsibility ก็ให้งบมาหน่อยนึงนะครับเพื่อเป็นหน้าเป็นตาว่าบริษัทคืนกำไรให้กับสังคมนะอะไรนะ แต่วันนี้พอมีการเกิดขึ้นของคาร์บอนเครดิต ที่คนเรียกกันว่าฟอกเขียวเนี่ย เรากำลังเห็นบริษัทมากมายเนี่ย มาซื้อคาร์บอนเครดิต นอกจากซื้อโอเค บางคนก็จะบอกว่าก็ฟอกเขียวตัวเองคือไปซื้อคาร์บอนเครดิตมา แต่มันไม่ใช่แค่ไปซื้อมาแล้วจบนะครับ มันต้องลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเขาด้วย ไม่ใช่ซื้อคาร์บอนเครดิตมาแล้วก็หายละจบ ตัวเขาก็ต้องลดด้วยเช่นกัน แต่บางครั้งเนี่ยเขาลดไม่พอเขาก็ต้องไปซื้อคาร์บอนเครดิตเข้ามาออฟเซ็ต
การประชุม COP27 จะจบลงในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ ต้องติดตามว่าแล้วเป้าหมายที่ผู้นำจะตกลงร่วมกัน และจะเป็นผลจากการประชุมครั้งนี้คืออะไรค่ะ